สวัสดีครับทุกคน วันนี้ไมค์มาอีกแล้วนะ แต่วันนี้เป็นคลิปพิเศษเพราะว่าจริง ๆ เป็นวันเกิดของ I นะครับ จริง ๆ นะ I ไม่เคยฉลองวันเกิดของ I ส่วนใหญ่ I อยู่ที่บ้านไม่เคยออกกับเพื่อนด้วยนะ แต่วันนี้ I ก็รู้สึกอยู่ที่ไทยสามปีต้องแบบต้องกับคนไทยมีความสุขเนาะก็เลย I ซื้อเค้กนิดนึงมาจาก Rolling Pin เพราะว่าอันนี้ร้านดังนะที่ที่ไทยครับ ก็เลยอยากให้กับเอ่อคนไทยครับ ดูมีอะไรบ้าง I ซื้อเยอะนะทุกคน อันนี้เหมือนแบบ lucky draw ครับนะว้าว <laughs> I ก็หิวแล้วนะ อยากกินครับ โอเค สวัสดีครับ วันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ I ครับ อยากกินไหม ให้ให้อยู่ครับให้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโชคดีครับ <laughs> โอเค สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ I ครับเอ่อแจกขนมฟรีครับ ไม่ต้องจ่าย <laughs> อันนี้อร่อยครับ
ครับวัน happy birthday
ขอบคุณนะคะ
<laughs> แล้วมีเอ่อ
เรา happy
อ่า
ขอบคุณ
birthday
ขอบคุณ
ครับ
กันหน่อย
นะคะ Happy Birthday นะคะ
ใช่ครับครับขอบคุณครับ
มาเราร้องพร้อมกันร้องพร้อมกันร้องพร้อมกัน
สุขภาพแข็งแรงเออแข็งแรงนะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเอา happy birthday กันหน่อยเรา
ใช่ เออขอบคุณครับ
อ้าว happy birthday
Happy birthday
Day to
to you
to you. Happy birthday to you.
happy birthday to you
Happy birthday, happy birthday,
birthday happy birthday
Happy birthday to you.
day to you ตึงตึงตึงแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณมากครับ I เอ่อไม่เคยฉลองเลยเมื่อก่อน
โอ
ใช่ครับ
้
เป็นครั้งแรกแล้วก็ I
นี่แหละนี่แหละมาแจกให้พวกเรา
ใช่ครับ
ได้บุญด้วยได้แข็งแรงแข็งแรง
ขอบคุณครับ I รู้สึกดีใจอยู่เมืองไทย
ใช่ดีแล้ว
I อยู่ที่นี่สามปี happy ทุกวัน
ดีแล้ว happy ทุกวันเลยเนาะ
ใช่ใช่ครับ
คนใจใจดี
ใช่ครับ
กับข้าวแซ่บอีหลี
อ้าวสามีลี ขอบคุณมากครับ
ครับแข็งแรงนะคร
ครับ ขอบคุณคัรับ
บ พรุ่งนี้มาใหม่นะ
ครับ ว้าว คนไทยน่ารักเนาะ เป็นครั้งแรกฉลองแล้วก็รู้สึกว่าดีใจนะ อยากแบบนี้ทุกปีเลยครับ อ๋อ ตอนนี้แถวทะเลน้อยนะครับ I ไปกับเพื่อนญี่ปุ่นเขาแนะนำที่นี่แล้ว ตอนนี้เป็นที่กรุงเทพ I ชอบที่สุดแถวนี้นะ สวัสดีครับ สวัสดีครับเอ่อวันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ I I อยากเอ่อแจกขนมนิดนึงครับ อันนี้เป็น rolling pin ครับ ชอบอะไรช็อกโกแลตหรือคุกกี้ครับ
เอาคุกกี้ก็ได้
คุกกี้แบบนี้โอเคไหม
อ๋อครับผมครับโอเคครับ
อันนี้เป็นรักเพราะว่า I รักคนไทย
ครับผม
<laughs> ขอบคุณครับเพิ่งซื้อนะเอาไม่ไม่เอ่อจีนครับ
ครับเกาหลี โอ้จีนอ๋อครับครับครับขอบคุณครับ
จีนจีนจีนครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับรู้จักร้านนี้ไหม
ร้านนี้เหรอ
เออจะดังนะ <laughs> อร่อยอร่อย
อ๋อ โอเค
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
<laughs> อ๋อ I เพิ่งดัดผมนะ แต่ที่นี่ดูน่าสนใจ สวัสดีครับ อันนี้ร้านดัดผมใช่ไหมครับอ๋อวันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ I I อยากแจกขนมนิดนึงครับ <laughs> ชอบเอ่อคุกกี้ไหม โอเค <laughs> ร้านสวยนะ
ร้านสวยร้านโบราณแล้ว
เออ ร้านโบราณยี่เป็นคนจีนไหม
คนจีน
อ๋อคนจีนพูดจีนกลางได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ่าไม่ได้เอ่ออันนี้เป็นแบบนี้สีชมพูอ่าใช่ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ ไปวันที่โชคดีนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับ <laughs> บ๊ายบายครับเออ <laughs> ว้าวร้านสวยนะร้านโบราณแบบนี้ ว้าวมิกกี้เอาเอาสไตล์อะไรครับ ตรงนี้ครับ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ I I อยากแจกขนมนิดนึงครับเอ่อให้แบบคุกกี้ให้ฟรีครับ
ครับ ครับ
เอ่อแล้วพี่ทำอะไรครับ
ขายลอตเตอรี่
โอเคลอตเตอรี่โอเคครับ อะไรนะ
อุบัติเหตุ
อ๋ออุบัติเหตุอ๋อช่วงนี้เหรอครับ
โอ้นานแล้ว
อ๋อตอนนี้โอเคไหมครับ
ก็
ไม่
มีลูกแล้วสองคน
อ๋ออะไรนะครับ
รักเมืองไทยไหม
ใช่รักเมืองไทยมากครับ ก็เลยวันนี้อยากแยะแจกเอ่อ ขนมนิดหนึ่ง
Your birthday, your birthday.
ใช่ครับวันนี้ <laughs> แต่ I ไม่เคยฉลองนะแต่วันนี้ก็อยากทำ
I can speak a little.
Oh really? You can speak English?
Yeah, a little.
Oh, where do you learn English? Here. Oh, school here.
Primary school
Wow.
and next to
Cannot speak. Oh, from accident.
oh yeah.
Wow. But you're looking healthy now. ดูแข็งแรงตอนนี้ครับ
ก็นิดหน่อย
Is it เอ่อมันยากยากไหมไข่ไข่ลอตเตอรี่ครับ
ยาก
ยาก
ยากยิ่งหนัก
ไม่เป็นไร I I ทิปนิดหน่อยก็ได้ครับ
เออ
ทิปทิปทิปมีสแกนไหมมีสแกนไหมอ๋อโอเค wait give me โอเค
And you and and you good day.
<laughs> yeah yeah วันนี้ทำอะไรไข่ที่นี่ใช่ไหมโอเคครับ
Because I can't move well. My brain affect. Boom. Broken.
โรโรงพยาบาลช่วยไหม
ก็ไปรอดที่บำรุงราษฎร์ The The Great The Great Hospital. โอเค
ก็ ให้วันสุขภาพดีนะครับ
Thank you.
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ว้าว ที่นี่สวยนะ ที่นี่เหมือนแบบ local มากเลยครับ ว้าว สวัสดีครับ อันนี้แถวไหนอะครับ
ตลาดน้อยค่ะหนูจะไปไหนคะ
อ๋อตลาดน้อย ไม่รู้ก็เดินเล่นๆครับ ที่นี่สวยนะ
สวยคนคนก็สวย
สวยสวย อ๋อใช่สวยสวย
สวยไปหมด
สวยไปหมดฮะ
เออคนที่ไหนเนี่ย
เป็นฮ่องกงครับ
ฮ่องกงอ๋อเจ๊กองคุณตู้หวะ
ใช่ครับ 係啊，你我識講啊，你
สิวสิว
哦你都識講，點解嘅？
อากาเจ้เหยาหลงกงกับฮ่องกงอ่า
哦係咩？哦，วันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ
เก่ง
I ครับ
อ๋อเหรออ๋อ
I อยากแจกขนม
อ๋อวันเกิดของ
เพิ่งซื้อครับ
อ๋อ Happy birthday
<laughs> อ๋อขอบคุณครับ
ให้กล่องหนึ่งเหรอโอ้ต้อแก่ต้อแก่
ใช่ เอ่อ ก็จะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะ
<laughs> แจกแจกครับ อันนี้อร่อยครับ
เออ
ทำไมพูดกงต้องได้นะ
พี่สาวเหยากาแจ้เหยาหลงกงฮ่องกง
ก็เจอบ๊ายบาย
ขอบคุณโตเจ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
เจอกันนะ ครับ
Happy birthday นะ
ครับครับ ขอบคุณครับ
ให้รอรอ
แค่แค่มีกล้องเดียวนะ เร็วมากเนาะ ทุกคนอาจจะรู้จัก Rolling Pin นะเมื่อกี้ก็ไม่มีโอกาสกินด้วยนะ จริงเหรอ โอเค สวัสดีครับอ่ะเป็นเอ่อตำรวจไหมครับ เป็นตำรวจไหม
ไม่ใช่ครับ
อ๋อเป็นอะไรครับ
เอ่อ fireman
อ๋อ fireman ว้าวเสื้อเสื้อสวยมากเลยครับครับเอ่อวันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของ
ขอบคุณครับ
I I อยากแจกขนม
โอ้ยขอบคุณครับ
อันนี้ให้ถุง
Happy Birthday ครับ
อันนี้มีน้ำแข็งด้วยครับ
ขอบคุณครับ Happy Birthday ครับ
ใช่ ขอบคุณครับ ถ่ายรูปด้วยกันได้ไหมครับ <laughs> อ๋อ
ได้ครับ
เป็น fireman นานไหมครับ
ประมาณหกปีแล้วครับ
อ๋อเหรอ มีความสุขไหมครับ
มีความสุขครับ
อ๋อ แต่อาจจะยากเนาะ
ก็นิดนึง
เย้โอเคสาม
ครับ
สองหนึ่งครับ อยู่แนะนำต่างชาติแล้วก็ฝรั่งมาที่นี่ไหมครับ มาไทยไหมครับ
อยากให้มาครับ เพราะเมืองไทยสวยน่ารักคนไทยใจดี
สวยสวย ใช่ครับ แนะนำไปไหนดีครับ
<laughs> มีหลายที่ครับบอกบอกไม่หมดจริงๆ
หลายที่ เอาบอกไม่หมดต้องต้องมาก่อนเนาะ
ต้องมาเองต้องมาต้องต้องต้องมีแบบจุดหมายอะไรประมาณนั้นด้วยเพราะมันมีหลายเทศกาลหลายหลายภาคหลายอะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ โอ เคให้วันที่ดีนะครับ ขอบคุณมากครับ เจอกันนะครับ บ๊ายบาย <laughs> โอเค ขนมอาจจะหมดนะ แต่คุยกับคนท้องถิ่นก็ได้เนาะ ว้าว อันนี้อะไรครับ ใครอะไร
ส้มตำค่ะ
ส้มตำอร่อยไหม
อร่อยค่ะ
อร่อยครับโอเค ลองดูครับ I ลองทำได้ไหมครับ โอเค อันนี้ถูกไหมครับ
Yeah.
Yes ใช่ไหม อันนี้โอเคไหม <laughs> ต้องเต้นด้วยไหมครับ
เอาได้เลย
ดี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 
Yeah.
Yeah she said yeah. เออน่ากินไหมมิกกี้
น่ากินน่ากิน
อร่อยแซ่บไรใช่ไหมอร่อยจังหู้ใช่ไหม อืม
โอไหม
โอเค อร่อย อร่อย อืม เป็นเชฟก็ได้นะ ขอบคุณครับ โอเค เย้ถ่ายรูป ถ่ายรูป สาม สอง หนึ่ง โอเคครับ ชิมส้มตำของไอนะ <laughs> อร่อยไหม อร่อย อร่อยแซ่บหลายลายเนาะ อืม
เป็นไงครับ
อร่อยจริง อร่อย อร่อย วันเกิดต้องกินส้มตำ
Yeah.
โอเคครับ ขอบคุณครับ ไปเถอะส้มตำ I think I should celebrate my birthday more. It's very fun นะโว้มีอาหารเอกครับ สวัสดีครับ อันนี้ไข่อะไรครับ
ข้าวโพดครับ
อร่อยไหม อร่อย อร่อย
อร่อยไหม
อร่อย ส้มตำอร่อย ชิมไหมครับ
ถ้วยละสามสิบเอาถ้วยหนึ่งเหรอ
โอเคครับ อร่อย อร่อย วันนี้กินข้าวยังครับ กินแล้วใช่ไหม
ทานแล้วครับ
กินอะไรครับ
ข้าวผัด
กินข้าว
พริกแกง
โอ้อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
ทำเองนะ
อ๋อเหรอ วันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของไอครับ
วันเกิดของใครครับ
ใช่ใช่ว่าของผม
โอ้โชคดี birthday to you
เอ้ยใช่เอ้ ยเก <laughs> โอเค high five เอ้ย
แล้วกัน
<laughs> ปกติวันเกิดอยู่ทำอะไรครับ
โอ้ยายก็ไม่ได้ทำอะไรหรอกอยู่บ้านนี่แหละทำงาน
แล้วมาทำที่บ้าน ทำงานใครดีไหม
ขายของขายของ
ใช่ของใครของ
ยายไม่ได้ไปไหนขายของ
ครับใครดีไหม
พอได้ลูกพอได้พอได้ครับ
พอได้พอได้ ครับ
ซื้อมาทำอะไรอ่ะ
เอ่อฉลองเมื่อกี้ไอมีเอ่อกล้องขนมเยอะฉลเอ่อให้แจกแจก
อืมแล้ว อืมแล้ว
แต่หมดนี้หมดแล้ว
แล้วอยู่เมืองไทยนานไหม
ตอนนี้สามปีแล้วแต่อยากอยู่ที่นี่ตลอดครับเออ
เออหาแฟนคนไทยนะ
ใช่ใช่แฟนไทย <laughs> เออโอเค
สามสิบ
ไอชิมก่อนนะ
อ่าชิมก่อนชิมเลยอ่าอ่าอ่า
ชิมก่อนอร่อยอร่อย ชิมด้วยกันไหม
อ่ากินเถิดยายเบื่อแล้วกินแล้ว
อยู่กินด้วยไหมเวลาอ๋อกินทุกวันเหรอโอเคชิมก่อนนะ
กินทุกวันอ่าชิมเลยว่าอร่อยก็
อันนี้พิเศษไหม
ว่าอร่อยก็นิ้วโป้งนะ
อืมอร่อย
อร่อยก็นิ้วโป้ง
อืมอร่อยอร่อยหวานหวาน
มันมาต้มเรื่อยๆอร่อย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 
อร่อยอร่อย <laughs> โอเคสแกนสแกน
สแกนข้างหน้าลูก อะไรลูก
ให้ให้ร้อย
ให้ร้อยโอ้ให้ยายให้ยายเหรอ
เออวันเกิดวันเกิด เออให้ใหญ่ให้เออ ให้ร้อยเพราะว่าอยู่น่ารักครับ
เออรสชาติ
ต่างชาติฝรั่งต้องมาไหม
อ่ามาสิ
ต้องมา ว่าสิใช่ไหม
มาเที่ยว
เออ
ชอบชอบขอให้มาอยู่ประเทศไทยประเทศไทยใจดีนะ
ชอบ ใช่ครับ ใช่ใช่ใจดี
มีน้ำใจ
อาหารอร่อย
อร่อยอาหารอร่อย
อันนี้อร่อย
ใช่กับข้าวไทยอร่อยอืม
เออ เออใช่ครับ โอเคครับบ๊ายบายครับ
ครับครับโชคดีกินอร่อยอร่อยวันเกิด
ครับครับบ๊ายบาย
อ่า
ขอบคุณครับ
ครับ
เออ <laughs> ตอนนี้มีอาหารเยอะแล้ว สวัสดีครับขายอะไรครับ
ขายก๋วยเตี๋ยว
โอ้เหรออร่อยไหม
อะไรค่ะ
ทานที่นี่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้มีเส้นใหญ่ไหมครับ
มีค่ะ
โอเคมาเลยครับ
น่าเลยค่ะ
เออครับเอาสวัสดีครับทุกคน <laughs> โอเค ทำไมสั่งเยอะจังข้าวโพดส้มตำแล้วก็รอ ก๋วยเตี๋ยวเหนือวันนี้เป็นเอ่อวันเกิดของไอไออยากกินเอ่อส้มตำแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวเหนือวันเกิดไม่ค่อยฉลอง
อ๋อ
แต่ว่าอยากฉลองกินอาหารท้องถิ่น
อ่าฮะ
ใช่ใช่ <laughs> เดินเล่นๆแล้วก็เห็นร้านนี้
เออ โอเคโอ
มีกลิ่นหอมๆครับ
โอ้ speak ไทยได้ด้วย
เหรอ อ๋อนิดหน่อย
นิดหน่อยเก่ง
ไม่ได้นิดหน่อยเก่งเหรอครับ
good
You speak English ไหม
no
No
speak ไทยอย่าง เดียว
you know just Thai เหรอโอ้แนะนำฝรั่งต้องมาไทยไหมครับ
เออ มา
มาไปจังหวัดอะไรดีครับ ถ้าเขาไม่เคยมาครับ
ไป ก็ไปเชียงใหม่ไปพัทยา
ครับ ครับครับ
happy แล้ว
happy happy
มาพัทยาก็ happy แล้วพัทยามีทะเล
เออครับ ครับ
ก็ถ้าไปวัดก็อยุธยา
ครับ
อาหารอร่อย
ครับ โอเคครับ
อือฮึ
<laughs> โอ้อันนี้มาแล้วใช่ไหม
อ่าโอเค
มาแล้วจ้า มีตะเกียบไหมครับ
มีค่ะ
birthday นะ
Happy
Happy birthday
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
เออ Happy birthday
ครับเอ้ ว้าว Amazing birthday meal นะ มีก๋วยเตี๋ยวเหนือ มีข้าวโพดมีส้มตำ Happy happy <laughs> อืม อร่อย
ถ่ายได้ถ่ายได้
อ๋อ ว้าวไอ้ให้เหรอครับ
อ่าฮะให้
ว้าวทำไมให้
ให้ให้ให้
โอ้ขอบคุณครับถ่ายรูปด้วยกันถ่ายรูปถ่ายรูปว้าวน่ารักจังเลยครับ
เออ ไปถ่ายก็ได้
<laughs> ถ่ายถ่ายถ่ายขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ่า
โอ้วันเกิดให้เหรอ
อ่า
ขอบคุณมากครับ <laughs> เอาอันไหนอะเอามะพร้าวเอาชาไทยอยู่ชอบชาไทยเนาะโอ้น่ารักจังเลย <laughs> I said it's my birthday and she gave me this. Wow. คนไทยน่ารักเนาะอืมอร่อย It's like karma. ครั้งแรกไอแจกแต่ว่าวันนี้ให้กลับแล้วใช่ไหม โอเค บ๊ายบายเจอกันนะครับ บ๊ายบายบาย <laughs> โอเคครับ ประมาณนี้นะ ขอบคุณมากครับถึงคลิปถึงตอนนี้ครับ ก็อยากพูดแบบอยู่ที่ไทยทุกวันก็มีความสุขมากแล้วก็ดีใจอยู่เมืองไทยนะ แล้วขอบคุณมากครับคนไทยติดตามไอตลอดครับ อยู่ที่ไทยสามปีก็อยากอยู่ที่ไทยอีกสามสิบปีหกสิบปีเก้าสิบปีก็ได้ <laughs> แล้วอืมถ้ามีโอกาสไอก็อยากทบแทนกับคนไทยด้วยนะครับ เอ่อโอเคครับไออยากทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงแล้วก็มีความสุขนะครับ แล้วอันนี้เป็นครั้งแรกไอฉลองนะ รู้สึกอ่ามีความสุขขึ้นนะครับ โอเคบ๊ายบายนะ see you next time นะครับ กินไอติมก่อนครับ <laughs>